ขอต้อนรับสู่ห้องแชทนะคะของ ทิชาเทรลเลอร์พ่วงอุบลราชธานีนะคะ ตัวนี้เป็นการไลฟ์งานของคุณลุงโอนะคะ ลูกค้าเก่า จากอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนมากที่บุรีรัมย์เขาจะใช้รถเกี่ยวขนาดไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้า เป็น ของพวกเกษตรพัฒนาศักดิ์พัฒนา ส่วนมากจะเป็นเกษตรพัฒนาเนาะ ไทยเจริญนะคะ แต่นี้พื้นที่การใช้งานความกว้างอยู่ที่ 2.6 เมตรนะคะ2เมตร2เมตร60เซนค่ะ ไม่รวมบังโคลนบวกบังโคลนอีกฝั่งละ 25 เซนนะคะ ก็จะเป็น3เมตร10นะคะ พื้นที่การวิ่งในถนนปกติก็คือใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ในส่วนของตัว ความยาวนะคะ มาตรฐานของรถเกี่ยวข้าวขนาดไซส์ใหญ่มาตรฐานนะคะ ความยาวของตัวรถบวกปากเกี่ยว แล้วก็บวกตัว ท้ายนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร 70 5 เมตร 80 นะคะ หรืออยู่ที่ประมาณ 6 เมตร แล้วแต่รุ่น แต่ว่ารุ่นใหญ่สุด 6 ไม่เกิน 6 เมตรค่ะ 5 เมตร 85 เซน เราจะทำตัวถาดให้ลูกค้าอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ความยาว ตัวคอบวกไปอีก 1.50 เมตร ตัวปากคอสามเหลี่ยมจั่วในตัวลากนะคะ ตัวนี้ทิชาขออนุญาตไลฟ์งานให้ลูกค้า เก็บไว้ในช่องนะคะ เพื่อให้ลูกค้าดูงานของเรา โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาดูงานจริงๆ อันนี้เราให้ดู ความละเอียดในการทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นระบบไฟนะคะ ใครที่อยากได้ไฟแบบนี้นะคะ ที่ชาจะ ปักหมุดใน Facebook ไว้ให้นะคะ ตอนนี้เขาลดราคาจาก 980 นะคะ เหลือแค่ 500 กว่าบาทนะคะ ซึ่งเป็นไฟรุ่นใหม่รองรับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ นะคะ ในส่วนขาค้ำในจุดนี้ลูกค้าไม่เอาก็ได้ ลูกค้าแจ้งในกรณีที่พื้นที่การขึ้นจำกัด หูช้างด้านหลังไม่รับก็ได้ แจ้งเราได้ ถ้ามีหูช้างแบบนี้การขึ้นพื้นที่จะต้องเป็นพื้นที่เรียบเท่ากันเสมอกันทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ในส่วนของหูช้างของเราเป็นรางน้ำหน้า4ขอบรางน้ำหน้า5นะคะ แล้วก็ เหล็กของเราเป็นรางน้ำหน้า5ปูแผ่นหนา ในส่วนของตัวเกาะตีนตะขาบ ในส่วนตัวนี้เราใส่ไว้เพื่อเป็นการเกาะตีนตะขาบถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านกลัวการตกใจแจ้งเราได้เราจะไม่ใส่ ตัวเกาะตีนตะขาบตรงนี้ให้ จริงๆมันไม่ได้กันลื่นนะจุดตัวสุดท้ายนะคะแต่ว่าเราใส่ไว้ให้เพื่อให้เวลาบางท่านที่ไม่คล่องในการขึ้นนะคะมันจะได้เกาะตัวแท็กเหล็กไว้ นิดหนึ่งนะคะแล้วเวลามันจะลงอ่ะมันจะงับนิดนึงนี่คือกุศโลบายในการผลิตงานนะคะส่วนตัวบันไดลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลของเราเป็นรางน้ำ3เห็นไหมคะเราจะมีตัวเชื่อมของตัวรางน้ำ3เกาะอยู่แล้วก็ ตัวบันไดของเราจะเท่ากันกับตัวแท็กของลูกค้า แท็กของลูกค้าถ้ามากสุดนะคะมากสุดที่ผลิตน่ะเขาจะผลิตอยู่ที่70เซนอันนี้ของเราความกว้างอยู่ที่70นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวไซส์ใหญ่ขนาดกลางแท็กของตัว PC 12 120 P SK 100 SK 120 SK 100จะแท็กเหล็กอยู่ที่60นะคะ SK 120หมายถึงว่าช่วงล่างของตัวรถเกี่ยวข้าวใหญ่อะถ้าเป็นรุ่นเดิมเขาจะใช้เฟรมของตัวรถ แมคโครมาทำนะคะถ้าเขาเอาแมคโครมาทำถ้า SK 100จะอยู่ที่60ไม่เกิน65เซนถ้าติดตัวกันจมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น SK 120จะอยู่ที่70ไม่เกิน77เซนฉะนั้นตัวบันไดของเราความกว้างอยู่ที่70มันจะพอดีในการขึ้นของรถเกี่ยวใหญ่ มันจะพอดีในการขึ้นของรถเกี่ยวใหญ่นะคะตัวนั้นจะเป็นของลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษ ตัวนั้นขนตัว คูโบต้า DC 120งานได้ 70% ค่ะ 80% วันนี้งานเหล็กเสร็จค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ พ่วงสาลี่ขนาดไซส์ใหญ่ที่เราจะแจ้งลูกค้า ในกรณีที่ลูกค้าเขาสั่งพ่วงแบบนี้ค่ะการวิ่งในระยะที่ ไกลไม่ไกลสามารถวิ่งได้อยู่แล้วค่ะลูกค้า นะคะแต่ว่าถ้าเกิดลากพ่วงเดี่ยวนะคะจำกัดความเร็วของเราก็อยู่ที่ประมาณ 100 120นะคะ ของเราเป็นยางอัดดอกค่ะ ถ้าเกิดยางเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์แบบสวย นะคะ คุณภาพคือคำว่าสวยคือเป็นยางที่รถบรรทุก6ล้อใช้และนี่คือยางอัดดอกใหม่ค่ะ4เซน นะคะ เป็นยางอัดดอกใหม่ คุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะคะลูกค้า เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าเขาไม่เลือกยางใหม่ ถ้าเกิดลูกค้าเลือกยางใหม่เพิ่ม 15,000 บาทค่ะ เพิ่ม 15,000 บาท บางท่านอาจจะยังไม่ทราบในส่วนของยางบรรทุกมันจะมีรองคอนะคะรองคออยู่ที่650 750 1,200แล้วแต่แบรนด์แต่ถ้าของบิดโตนจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะคะตัวนี้นะคะ ยางในนะคะยางในถ้าใช้ของบิดโตน 1,250 ค่ะ ดุมรถบรรทุก6ล้อเราใช้ดุมของ Isuzu Hino เราใช้ดุม6ล้อจริงในการทำงานนะคะไม่ได้ใช้ของตัวรถไถฟอร์ด ใครที่เห็นตัวดุมรถบรรทุก6ล้อต้องไปดูแน่ๆต้องถามเขาแน่ๆว่าดุมเป็นดุมของรถบรรทุก6ล้อจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นดุมของรถไถ ฟังนะลูกค้าเวลาสั่งรถพ่วงขนดุมรถบรรทุก6ล้อต้องถามเขาว่าเป็นดุมของรถบรรทุก6ล้อจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นดุมของรถไถ เพราะว่าเราไม่มีบางทีเราไม่มีรถ6ล้อเราก็ไม่เคยเห็นดุมมันของจริงเนาะ ส่วนในส่วนของปากคอตาโล่ความยาวของปากคอตาโล่รวมตัวจุดจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้อยู่ที่66เซนนะคะ ตัวเหล็กตันจะอยู่ที่50เซน ตัวนี้เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาของช่างเองนะคะเพราะว่า ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อสำเร็จรูปมามันจะ เราไม่มั่นใจนะคะตัวนี้เราไม่มั่นใจของคนอื่นนะคะอันนี้เรามั่นใจในส่วนที่เราทำขึ้นมา วันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนงานตัวนี้จะเป็นงานของลูกค้าสตึกนะคะ ไปขนตัวเกษตรพัฒนา เกษตรพัฒนาจริงๆเอาขึ้นตาช่างอยู่ที่ 10.1 ตันนะคะ10 ตัน แต่ว่าในส่วนของงาน นะคะ คือ คันนี้เป็นคันที่2ของลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เป็นกังวลในเรื่องของงานนะคะ ไม่เป็นกังวลในเรื่องของงานว่า จะขนได้ไม่ขนได้ ขอบอกว่างานของเราลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะถ้าเรารับประกันในการขึ้นโครงสร้างคัสซีนะคะ ขนได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์งานของ ของลูกค้าศรีสะเกษนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นขนตัว DC 120ถ้าเกิดลูกค้าสั่งขน DC 120 เราจะทำไซส์มาตรฐาน 6 ตันให้ลูกค้านะคะ แต่ ลูกค้าฟังนะคะ DC 120 เป็นแท็กเหล็กนะคะ ฉะนั้นเอาเป็นแท็กยาง ฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่คุณต้องการนะคะ ขนตัวช้าง ช้างน้อย ลูกค้าเพิ่นเข้าใจว่าช้างน้อยนี่ก็คือสิน้อยตามชื่อไม่ใช่นะลูกค้า ช้างน้อยเขาไม่ได้ใช้ตัวเครื่องยนต์ ที่น้อยๆเหมือนชื่อของเขานะคะ เขาใช้เครื่องยนต์แล้วแต่ที่คุณเลือกเนาะว่าคุณจะเอาเป็น เครื่องยนต์ฮีโน่หรือเป็นเครื่องยนต์ของมิตซูนะคะ ฉะนั้นแรงการขึ้นของตัวช้างน้อยจะไม่เหมือน DC 120 จำไว้นะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นขนช้างน้อยเราจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า 5 เราจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า 5 ต่อให้ความกว้าง แล้วก็น้ำหนักนะคะไม่ถึง 6 ตันนะคะ ตัวนั้นเรทของช้างน้อยจะอยู่ที่ 78,000 นะคะ แต่ถ้าเป็นเรทของตัว คือโครงสร้างเผ่าจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของตัว DC 120 เรทจะอยู่ที่ 68,000 นะคะ อุปกรณ์ช่วงล่างชุดยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์คุณภาพใช้งานตามท้องถนน แล้วก็หรือจะเป็นยางอัดดอกนะคะ ตามงาน นะคะที่เราสั่งเข้ามานะคะ อันนี้ให้ดูสดๆในการทำงานนะคะ เหล็กไม่ตีก็ไม่แข็งแรงนะคะ เหล็กเนี่ยมันต้องใช้ความ รุนแรงใช้ความนุ่มนวลไม่ได้ ช่างแต่ละคนก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขค่ะพี่น้อง งานตัวนี้ขึ้นโครงสร้างมาได้วันนี้วันที่ 4 ค่ะ มันเป็นการขึ้นโครงสร้างแบบลอย ขึ้นโครงสร้างแบบลอย ขึ้นโครงสร้างแบบลอย ลอยคือวางเหล็กทุกชิ้น บนตัว แท่นนะคะ ไม่ได้เอามาเชื่อมข้างล่างแล้วยกขึ้นไปเชื่อมข้างบน การที่วางแบบนี้มันจะทำงานช้ากว่าการเชื่อมกับพื้น 1-2 วันเลยค่ะลูกค้าความต่างกัน แต่ความแม่นยำจะสู้การวางแท่นบน วางเหล็กบนแท่นไม่ได้เขาเรียกว่าการเชื่อมลอยไม่ได้ นะคะ งานให้ดูงาน กับ สวย ตามที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ เสร็จแล้วมาดู เนี่ยบางคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่าไปขึ้นแล้ว มันอยู่จุดที่จะต้องเอาความ เขาเรียกว่าความอะไรนะ พื้นที่การขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาจะต้องเท่ากันแต่ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลค่ะเหล็กของเราเป็นเหล็กราง บ่มีคำว่าหัก และการทำบันไดแล้วก็วางบันไดลงอะค่ะ มันจะได้ระดับทุกคันนะคะเพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่ายาง825ยาง750ตัวนี้ใช้ยาง825นะลูกค้าตัวนี้ถ้าไซส์8ตันขึ้นไปจะใช้ยาง825ขอบ16ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็น ยางที่รับน้ำหนักต่ำกว่า7ตัน6ตันเราจะใช้700 750ค่ะลูกค้า ก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งลงให้ชมนะคะถ้าใครที่สนใจก็ ตอนนี้ถ้าเป็นคิวของเรา เราจะเหลือเป็นปลายเดือนตุลาค่ะ ปลายเดือนตุลา1คิวนะคะแล้วก็ไปพฤศจิกายนแล้วค่ะพฤศจิกายนก็มีคนจองเข้ามาแล้ว นะคะสำหรับอุดรนะคะอุดรขอนแก่นเขาเกี่ยวข้าวช่วงนั้นก็จองได้ค่ะแต่ถ้าเป็นอุบลไม่ทันแล้วค่ะลูกค้าอุบลเนี่ยบ่ทันแล้ว ถ้าอุบลพ่วงขน70ยังทันอยู่นะพ่วงขน70เรามีสเปคที่เป็นท้ายตรงนะคะ ราคาอยู่ที่ 43,900 ท้ายตรงแบบนี้นะคะ ไม่ได้ท้ายบันไดแบบนี้แต่เป็นท้ายตรงนะคะ ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาได้เลย นะคะ ผลิตเพิ่มขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงรายเดี๋ยวจะเก็บภาพตัวนี้ไว้ให้ลูกค้าดูนะคะ จะเก็บภาพงานไว้ให้ลูกค้าชมขออนุญาตลงไลน์แล้วจะไป TikTok ต่อนะคะไป TikTok ต่อ คันนี้ลูกค้าไม่เอาลายค่ะ สีของ ค่อนข้างที่จะอ่อนนิดนึง เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งจะดูความจริงได้สีในไลฟ์ไม่ค่อยตรงอะค่ะ เหมือนกับมันแต่งสีไว้ไหม เดี๋ยวขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ